จากความเดิมตอนที่แล้ว ความทรงจำในวัยเด็กกับบ้านหลังเก่า กับเหตุการณ์สยองสยอง พบเจอ เฉียดความเป็นความตาย ค่ะเพื่อนๆ มีอยู่คืนหนึ่ง เราจำได้ วันนั้น มันมีงานเลี้ยง พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน อยู่แค่เรากับน้อง คืนนั้นเราจำได้ว่า เรารู้สึกหิวน้ำกลางดึก และตู้เย็น มันอยู่ฝั่ง ข้างนอก เราและน้องนอนอยู่ห้องทางฝั่งข้างใน เราจึงเดิน ไปอีกฝั่งหนึ่ง ก่อนที่จะถึงตู้เย็นนั่น เราเห็นอะไรแวบๆ มันเหมือนกับความรู้สึกว่า มันมีใคร จ้องมองเราอยู่ ตอนนั้น เป็นตอนกลางคืนช่วงเวลา สี่ถึงห้าทุ่ม เราค่อยๆมองขึ้นไป ตามสัญชาตญาณ มันเห็น เห็นเป็นขา ขาคนน่ะ ขาเล็กๆเหมือนขาเด็ก แต่เรามองไม่เห็นข้างบน มันเหมือนกับ เขานั่งห้อยขาอยู่บนคือ เป็นขาเล็กๆที่แบบ เปื้อเปื้อนน่ะ เป็นเหมือนเปื้อนอะไรก็ไม่รู้สีดำๆแล้วเขาแกว่งเท้า แบบแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา แต่ไม่ได้ยินเสียงหัวเราะหรืออะไรนะ คือตอนนั้นน่ะ มันเหมือนกับเราสตันน่ะ ความรู้สึกเรามัน เหมือน เหมือนกับ เราเราเหมือนเหมือนเราจะก้าวขาไม่ออก แต่เรายังพอมีสติ เราก็ทำเป็นเหมือนมองไม่เห็น คือเราเดินผ่านไปเราไม่เอะไม่อะไม่วิ่งไม่อะไรนะ เราก็ทำทีเป็นไม่ไม่เห็นนะ ฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นอะไรแบบนี้ เพราะว่า เราก็เหมือนเด็กๆอะเนาะเราก็คิดแบบเด็กๆว่าเฮ้ย ถ้าฉันไม่เห็นเขา เขาก็คงไม่เห็นเรามั้ง เออ เราก็คิดแบบนี้นะ เราก็เดินผ่านไปเลยอะ แล้วก็ไปเอาน้ำในตู้เย็น ทั้งทั้งที่ความรู้สึกหิวน้ำน่ะ ความรู้สึกที่ว่ากระหายน้ำตอนแรกอะ คือมันมันเหือดมันแห้งไปเลยอะ ฉันลืมลืมอาการแบบกระหายน้ำไปเลย เดินเหมือนเป็นหุ่นยนต์น่ะ เดินไปที่ตู้เย็นแล้วก็เปิดตู้เย็นออก แล้วก็จับน้ำอะมาดื่ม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 เอือกเอือกเอือกแล้วก็วางน้ำลงปิดตู้เย็นกึก เสร็จแล้วก็เดินกลับ แต่ช่วงที่จะเดินกลับอะ เราต้องผ่านคือตรงนั้นอีกไง เพื่อนๆคิดดู เรานะ ก็หันหน้าออกไปฝั่งที่มองไม่เห็นขือนั่นน่ะ เหมือนเดินชมอะไรอะไรไปรอบๆในขณะที่ตัวเราอะคือขนลุกขนพองอะคือมันตั้งไปหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นขนหัวขนแขนขนตัวคือคือมันตั้งมันลุกแต่เรารู้แค่ว่าเราต้องเดินกลับไปแบบให้ปกติที่สุด คือฉันไม่เห็นนะ ฉันไม่รู้นะ ฉันตาฝาดแน่อะไรประมาณนั้นน่ะทำยังไงก็ได้คือจะไม่จะไม่แหงนหน้ามองกลับไปอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนให้ตายยังไงก็ไม่มองอีกอะแล้วก็ข่มใจนะเดินผ่านไปแล้วก็เข้าห้องได้แค่นั้นแหละแล้วคุมโปงเลยอะมุดมุ้งคุมโปงทันทีอะเฮ้ยคือล็อกประตูแบบแน่นหนาเฮ้ยมัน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 ไม่ตามมาอีกนะแล้วเราก็เปิดไฟนอนทั้งคืนเลยอ่ะเพื่อนคือไม่กล้าปิดไฟนอนเลยอ่ะเปิดไฟนอนแบบยันสว่างเลยอ่ะแล้วนับตั้งแต่คืนนั้นมาเรารู้สึกคลั่นเนื้อคลั่นตัวเหมือนจะเป็นไข้แม่กับพ่อก็พาเราไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าเป็นแค่ไข้หวัดหรือว่าไข้ธรรมดาไม่มีอะไรร้ายแรงแต่เพื่อนๆค่ะมันเป็นเหตุการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายเพราะเราเป็นไข้เลือดออกแต่มันหลบอยู่ข้างในหมอจึงไม่เห็นอาการเพราะว่ามันไม่แสดงออกอาการไข้ของเรามันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยตลอดไปโรงเรียนอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นเราเจ็ดขวบเองนะ เราจำได้ว่า ช่วงระหว่างนั้นตอนกลางคืน เราจะย้ายมานอนกับยาย ซึ่งที่นอนนั่นน่ะ เราก็นอนใต้คือ คือที่เราเห็นว่ามีขาเล็กๆแกว่งไปแกว่งมา คือเรานอนอยู่ข้างล่างนั่นเพื่อน มันพีคมากเลยอ่ะแล้วพออยู่กับยายแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเด็กอะเนาะได้นอนกับผู้ใหญ่แล้วเราไม่กลัว แต่เพื่อนๆรู้ไหม ช่วงกลางคืน เราจะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงบานประตูที่เป็นหน้ารูปฤาษีนั่น เงานั่นมันชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเหมือนเงานั่นเป็นรูปคนนะ มันจะเดินเดินเดินเข้ามาหาเรา คือเรานอนอยู่ในมุ้ง แล้วมันจะเป็นมือแบบควาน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 มุ้งอะเพื่อนๆควานควานมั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 นเป็นหน้าหน้าคนนะ เหมือนส่องเข้ามาคือเราเห็นลูกตาเห็นหน้าเลยนะ แล้วก็มือมือจับมุ้งอะมือตะกุยมุ้งเลยอะ คือเราคุมโปงแล้วเราแบบ ส่องอะแอบแอบเอาผ้าแอบเอาผ้าห่มเปิดออกมาก็ยังเห็นมือแบบควานควานมุ้งอะแล้วก็ก็ควานแบบจะจับขาเราให้ได้อะเหมือนความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเขาจะเอาตัวเราไปให้ได้อะคือเราเห็นตลอดสองอาทิตย์นั่นนะเพื่อนๆตลอดที่เราเป็นไข้อะ คือมันเป็นอะไรที่แบบทรมานมากๆคือ ตอนกลางวันเราก็นอนสมไข้พอตกดึกอะเราก็มาเจอกับเงาเนี่ย แล้วที่น่ากลัวมากไปกว่านั้นก็คือ เงานั่น มันมาทุกคืนเลยนะแต่มันมีอยู่สามคืนสุดท้าย มันเปลี่ยนรูปลักษณ์ จากเงาน่ะ เงานั่นน่ะเราเห็นเริ่มชัดขึ้นแล้วใช่ไหมเราเห็นเป็นคนแบบถือหอก ใส่โจงกระเบนสีแดง นี่คือเงานะเงาที่เราเห็นตลอดแต่ที่ ตกใจมากไปกว่านั้นคือเราเห็นร่างที่ มันใหญ่ สูงท่วมหลังคาสูงเกือบจะถึงหลังคาเลยนะเพื่อนๆแล้วก็นั่งบนหัวควายที่เป็นเขา เฮ้ยเราไม่ตาฝาดเรามองเห็นแบบแล้วตาของเขาอะ ตาของเขาเป็นสีแดงเหมือนเป็นลูกไฟอะ ตาของเขาเป็นลูกไฟเพื่อนๆลุกโชนเลยอะ แล้วเขาก็จ้อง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 เรานะ เงาของเขาคว่ำอะ คว่ำไปคว่ำไอ้เนี่ยคว่ำมุ้งเลย เพื่อนๆเราเราเปิดผ้าห่มขึ้นก็เห็นเขาอะ แล้วก็นั่งอยู่บนหัวควายอะแล้วแล้วตาลูกตาควายก็เป็นไฟด้วยนะ แล้วเราจำได้ด้วยว่าหัวของเขาอะ หัวของเขาเป็นเขาควาย มันมีมันเป็นเขาควายขึ้นเลยนะแล้วถ้าเขานั่งอะ ขาข้างหนึ่งเขาจะหย่อนลงขาข้างหนึ่งเขาจะเอาไว้บน บนหัวควายอะ คือเราเห็นภาพคนคนที่นั่งบนหัวควายแล้วก็มีมือหนึ่งถือหอกอีกมือหนึ่งถืออะไรก็ไม่รู้ แต่ตาของเขาลุก มันเป็นไฟอ่ะมันเป็นลูกไฟอ่ะแล้วแล้วตาควายก็เป็นลูกไฟด้วยอ่ะเพื่อนๆคือเราแบบ มันน่ากลัวมากเราเห็นอยู่อย่างนั้นอยู่สามคืนน่ะติดติดกันเลย หลังจากที่คนที่ คือ จะมาอีกร่างหนึ่งแต่เป็นเหมือนกับร่างนี้เขาจะไม่นั่งบนหัวควายและเขาไม่มีเขานะ เขามีหอกอยู่ในมือใส่โจงกระเบนสีแดงนี่คือเราจำได้เขาจะมาหาเราทุกคืนแต่สามคืนสุดท้ายจะเปลี่ยนมาเป็นคนที่ร่างใหญ่กว่าแล้วก็นั่งอยู่บนหัวควายอ่ะคือตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่คือเป็นภาพติดตาของเรา เขาพยายามจะมาเอาตัวเราไป คว้านมือควานควานควานเท่าไหร่ก็มันเหมือนกับเขาคว้าอากาศน่ะ เพื่อนๆลองคิดตามนะคะแบบ คว้าไปเหมือนเหมือนเขาเป็นอากาศแล้วคว้ายังไงก็คว้าเท้าเราไม่ติดน่ะ เรานี่ แต่ แต่เพราะที่เรารอดมาได้อ่ะ เป็นเพราะพระคุณของแม่ เราวิ่งอ่ะเราตัดสินใจนะ วิ่งออกจากมุ้งที่เรานอนน่ะ วิ่งไปหาแม่แล้วก็มุดเข้าที่ผ้าห่มของแม่แล้วกอดแม่แม่บอกแม่แม่แม่หนูกลัวหนูกลัวหนูกลัวคือเราร้องไห้เลยนะเรากอดแม่แบบร้องไห้เลยอ่ะคือมันทนไม่ไหวแล้วกลัวกลัวแม่แม่หนูกลัวให้หนูนอนด้วยให้หนูนอนด้วยแบบ นั่นแหละคือความทรงจำของเราแล้วแม่ก็ไม่เข้าใจนะแม่เราด่าเราอย่างเดียวเลยอ่ะเราก็พยายามจะให้เราออกไปนอนกับยายที่เดิมอีกอ่ะ แต่ได้แต่เราเราจำได้ว่าเรา เรากลัวแม่มากกว่ากลัวไอ้ ที่ที่เราเห็นอะไอ้สิ่งที่เราเห็นที่เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรคือเรากลัวแม่เรามากกว่าเราก็เลยกลับไปนอนกับยาย แต่ว่า คือพอเรากลับไปนอนกับยายคืนต่อมาคือ เราอ้วก เราอ้วกคือแบบมันอาเจียนอะอาเจียนออกมาเป็นเลือดเต็มกระโถนเลยอะอาเจียนแบบไม่หยุดเลยนะเป็นเป็นชั่วโมงต่อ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 กันนะเพื่อน แล้วทีนี้พวกผู้ใหญ่ก็เหมือนตกใจอะเนาะได้ยินเสียงเราอาเจียนอาเจียนแบบ แบบเหมือนอาเจียนเหมือนจะเป็นจะตายให้ได้อะ แม่ก็เลยเปิดไฟเรามาดู แบบเต็มไปหมดเลยเลือดน่ะเลือดเต็มกระโถนแล้วก็เลือดเต็มที่นอนไปหมดคือเราอาเจียนแบบ คือมันจะตายให้ได้แล้วตอนนั้นเราเหมือนกับว่าเราไม่ได้สติแล้วนะเราไม่ได้ยินเสียงเรียกของของใครเราเหมือน เหมือนมีใครก็ไม่รู้มาชุมาแบบมาช้อนอุ้มเอาเราแล้วก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเราอะ แล้วเหมือนกับเราปลิวไปเลย แค่นั้นแหละเหมือนสติเรามันดับวุบไปเลยอะ พอเราฟื้นขึ้นมาอีกทีนึง เหมือนกับเราอยู่อีกห้องห้องนึงมันเป็นภาพสลัวๆคนใส่ชุดขาวเต็มไปหมด แล้วเราก็หลับไปอีกแล้วเราก็ฟื้นขึ้นมาอีกกลายเป็นว่าเรามาอยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราหลับไปนานเท่าไหร่แต่แม่บอกว่าเราหลับไปนานมากจนแม่ตกใจว่าเราจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีก แต่จะว่าไปนะคนที่ใส่ชุดโจงกระเบนสีแดงน่ะ เราไม่กลัวเขานะ เพราะว่าเขายิ้มให้เราด้วยแหละทุกครั้งเหมือนกับเขามาหยอกเราอะ แต่อีกคนอะเรากลัวคนที่นั่งอยู่บนเขาควายอะเขาไม่ยิ้มเขาจ้องเราอย่างเดียวเลยแล้วก็ตาลุกเป็นไฟอะ เราชอบคนใส่โจงกระเบนมากกว่า